สนับสนุนโดย Hilux Vigo CHAMP สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชอทเด็ดEURO กับผม CHAMP พีรพลครับทีมชาติที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ มหัศจรรย์จริงๆฮะเขามีนักบอลที่ตัวเล็กที่สุด แต่เล่นฟุตบอลสวยที่สุด และก็เก่งที่สุดทีมชาตินี้ไม่ใช่เป็นเพียงเบอร์หนึ่งในยุโรปนะครับแต่เป็นเบอร์หนึ่งของทั้งโลกนี่คือสเปน คุณผู้ชมครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนซึ่งคนทั้งโลกก็มีความเชื่อว่าหากตัวสูงแค่นี้ไม่มีทางไปสู้กับนักฟุตบอลในยุโรปได้อย่างแน่นอนแต่ทีมชาติสเปนครับได้ทำลายความเชื่อทีมชาติสเปนควรจะถูกยกไว้บนหิ้งเพราะทีมทีมนี้พิสูจน์ให้คนทั้งโลกเห็นแล้วว่าขนาดตัวนั้นไม่สำคัญเท่าขนาดของหัวใจนี่คือสี่นักเตะของสเปนซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนตัวเล็กทั้งโลกชาบีเอนันเดสดาบิดซิลบา ฮวนมาตาและอังเดรสอิเนียสตาสี่คนนี้คุณผู้ชมครับมิดฟิลด์ที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกสูงเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนฮะ พูดให้น้องๆหนูๆเห็นภาพกันอย่างชัดเจนทีมชาติสเปนก็เหมือนกับการ์ตูนทอมแอนด์เจอรี่แหละครับดูร้อยครั้งก็ไม่เบื่อและต่อให้เจอรี่จะตัวเล็กกว่าทอมยังไงด้วยความตัวเล็กแต่ใจนั้นแข็งแกร่งขยันวิ่ง ทอมไม่มีทางจับได้ฮะ อิเนียสตากองกลางวัย ยี่สิบแปด จากบาร์ซ่าถูกยกย่องเป็นนักฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกรุกรับใส่ผ่านยิงประตูทำได้หมดนี่คือผู้ยิงประตูชัยให้สเปนเชือดฮอลแลนด์คว้าแชมป์บอลโลก สองพันสิบ อีกหนึ่งเพชรเม็ดงามที่พาบาร์ซ่าโกยแชมป์ไปถึง ยี่สิบ รายการชาบีเก่งถึงขนาดถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกบอลทองคำถึง ห้า สมัยมาต้าคือผู้เล่นที่สร้างสรรค์รวดเร็วและมีเทคนิคขั้นเทพเขาสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ตลอดเวลาปีนี้พาเชลซีคว้าทั้งแชมป์ เอฟ เอ คัพและยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซิลบาคือยอดกองกลางตัวรุกที่เพิ่งคว้าแชมป์ English Premier League ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและคล่องแคล่วแฟนๆเรียกเขาว่าเหยี่ยวน้อยแห่งแมนซิตี้ คุณผู้ชมครับผมเคยเปรียบทางด้านทีมชาติกรีซว่าเหมือนกับนักร้องก็คือจัสตินบีเบอร์เพราะว่าทีมกรีซเล่นด้วยคติ never say never หรือว่าอย่าไปพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้คตินี้ทำให้เขานั้นเป็นแชมป์ฟุตบอล EURO สองพันสี่ แล้วสเปนล่ะเหมือนกับใครนี่ฮะ Lady Gaga ในความคิดผมนะฮะโดยเฉพาะเพลง Born This Way Born This Way ก็แปลว่าฉันเกิดมาเป็นอย่างเงี้ย นี่คือเนื้อหาของเพลงนะฮะซึ่งเขาก็บอกว่าคุณจะเกิดมาเป็นชายเป็นหญิงเป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือคุณเกิดมาแล้วทั้งทีคุณต้องทำให้ตัวคุณนั้นมีค่าสง่างามคนซูฮกทีมชาติสเปนก็เหมือนกันครับสเปนเกิดมาตัวเล็กแต่เขาฝันไกลและเขาลุยไปถึงจุดหมายฮะ
There's nothing wrong with loving who you are, she said, 'cause he made you perfectly. So hold your head up and you'll go far. Listen to me when I say I'm beautiful in my way, 'cause God makes no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hurt yourself and regret, just love yourself instead. I'm on the right track, baby, I was born this way. Ooh, there ain't no other way, baby, I was born this way. Baby, I was born this way. Ooh, there ain't no other way. I'm on the right track, baby, I was born this way.
และทั้งหมดนี่คือ สเปนคุณผู้ชมครับเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกจะเป็นคนคุณภาพได้เราเลือกอนาคตของเราได้เพียงบอกตัวเองว่าตราบใดก็ตามที่ฉันยังมีลมหายใจพรุ่งนี้ฉันจะเป็นคนที่ดีกว่าวันนี้ได้อย่างไรนี่แหละครับหัวใจสู่ความเป็นหนึ่งพรุ่งนี้กลับมาพบกันเวลาเดิมห้าโมงเย็นในรายการชอทเด็ด EURO กับผม CHAMP พีรพลสวัสดีครับ